รู้ไหมครับว่าควอนตัมฟิสิกส์กำลังทำให้คอมของเราช้าลง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของคอมพิวเตอร์ก็คือทรานซิสเตอร์ซึ่งคล้ายๆกับเป็นสวิตช์ตัวเล็กๆ ที่เราสามารถควบคุมได้ว่าจะให้ไฟฟ้าไหลหรือไม่ไหล ซึ่งเราก็ใช้ทรานซิสเตอร์พวกนี้เพื่อสร้าง logic gate แล้วก็ ซี พี ยู ของเราออกมา และถ้าเราอยากให้คอมของเราแรงขึ้น เราแค่ต้องลดขนาดของทรานซิสเตอร์พวกนี้ เพื่อให้เราใส่ทรานซิสเตอร์ได้มากขึ้นในพื้นที่เท่าเดิม แต่ปัญหาก็คือถ้าลดขนาดของวัตถุของเรา วัตถุอันนั้นจะเกิดความควอนตัมมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันทรานซิสเตอร์ที่เราใช้ในโทรศัพท์หรือในคอมอยู่ที่ขนาดประมาณ แปดถึงเก้า นาโนเมตร แต่ถ้ามันเล็กลงกว่านี้ มันจะเริ่มเกิดกระบวนการที่เรียกว่า quantum tunneling หน้าที่ของทรานซิสเตอร์ก็คือการควบคุมการไหลตัวของไฟฟ้า ซึ่งมันทำแบบนี้โดยการสร้าง energy barrier คล้ายๆกับกำแพงที่ปิดไม่ให้อิเล็กตรอนไหลตัวได้ แต่ว่ากระบวนการ quantum tunneling ทำให้อิเล็กตรอนของเราสามารถไหลทะลุกำแพงไปได้เลย โดยที่มันไม่ต้องมีพลังงานมากพอก็ได้ ซึ่งแปลว่าถ้าเราลดขนาดของทรานซิสเตอร์ของเรามากเกินไป มันจะควบคุมการไหลตัวของไฟฟ้าไม่ได้แล้ว ซึ่งนี่ก็คือขีดจำกัดของคอมพิวเตอร์ปกติ จริงๆ แล้วเหตุผลนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราต้องการควอนตัมคอมพิวเตอร์ ถ้าเราอยู่ในระดับที่กระบวนการทางควอนตัมมีผลกระทบต่อคอมของเรา ทำไมเราถึงไม่เอากระบวนการพวกนี้มาสร้างคอมพิวเตอร์ตัวใหม่แทน ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง